ทาน คือการให้เป็นเบื้องต้น ของก้าวที่ทุกๆคนสิได้รู้จักคำว่าเสียสละเป็นจั่งใด ในการให้ทานทานนี่ต้องเสียสละ ที่แรกมันก็บ่ทันได้เสียสละจริงดอกมันเฮ็ดเพื่อสิ่งหนึ่งสิให้ได้อีกสิ่งหนึ่งก็ซื่อดอกในการให้ทาน ที่ว่าบ่แม่นทานแต่ว่าให้แต่พระ ทานให้กับคนทั่วไปให้กับสัตว์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งว่าการปล่อยชีวิตผู้อื่นปล่อยนกปล่อยปลา หรือการไถ่ชีวิตโคกระบือเอิ้นว่าการให้ทานทั้งนั้นแหละ เริ่มต้นแรกของคนก็บ่ทันได้คิดดอกว่าการให้ทานนี่ สินำเข้าไปถึงที่สุดของการ เสียสละความยึดมั่น ในอัตตาในตัวตนของเจ้าของได้ ทานตะกี้คนทานเพื่อแลกของทานเพื่อสิเพิ่มทุกข์ทานเพื่อสิให้ได้อีกสิ่งหนึ่งมาเอาสิ่งนี้ไปแลกอีกสิ่งนี้ลงทุนหน่อยแต่ว่าอยากได้ของหลาย สมัยตะกี้ แต่ว่าถ้าบ่มีการเริ่มต้นลักษณะนี้ ก็สิบ่เข้าถึงคำว่าการเสียสละ ที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน สิบ่เข้าใจ คือเฮาซอยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง ในญาติในพี่น้องในลูกหลานเฮาก็หวังการ ให้เขามาซอย คืนนั่นเอง ต่อมาก็คือว่าถ้าเฮา การให้ทานชีวิตผู้อื่นโดยการปล่อยปลาปล่อยนก ไถ่โคกระบือก็หวังว่าอยากให้เจ้าของนั้นไหลลื่นหรือมีชีวิตที่ดีขึ้น เรียกว่าแลกของ แลกสิ่งที่ได้หลายกว่า เฮาให้ทานในการให้ข้าวให้น้ำกับบุคคลทั่วไปจังซี่ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันสิกลับมาซอยเฮาคือกัน หรือว่าเพื่อเจ้าของสิบ่ได้อดอยากในต่อไป แล้วก็ ขยับขึ้นมาในการให้ทานกับพระได้บัดนี้ โดยความบ่รู้ของเฮาเองเฮาก็เลยอธิษฐานขอ ซึ่งแม้แต่คำว่าอธิษฐานเฮาก็ยังบ่ได้รู้ความหมายแท้จริงมัน อธิษฐานแปลว่าตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่ตัวเองปรารถนาด้วยการกระทำและทำให้ถึงเด้ ซุมื้อนี้เลิกเกิดกลายเป็นว่าอธิษฐานขอเอานั่นขอเอานี่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <coughs> ที่นี่ในเขตของพระพุทธศาสนานี่ในการให้ทานนี่เพิ่นยอมน้อมนำให้เฮาเข้าใจคำว่าทานนี่ เป็นการยกจิตใจของคนให้สูงขึ้นในระดับหนึ่ง และก็ทานนี่ เป็นเครื่อง ผูกมิตร อีกอย่างหนึ่ง และถึงที่สุดของว่าทานนี่ก็คือเป็นการเสียสละความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาในตัวตน ตะกี้ก็ว่าของกูเนี่ยเสียสละโดยภายนอกก่อน มีอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยลักษณะนี้ ต่อมา นี่แหละจังว่าทานในเขตของพุทธศาสนาย่อมมีอานิสงส์มากมากแบบใดมากเพราะว่าเพิ่นให้น้อมนำเข้ามา ถึงความคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ย น้อมลึกเข้ามาในคำว่าเห็นแก่ตัวได้บัดเนี่ย แล้วก็เฮาสิเห็นในความเห็นแก่ตัวของเฮาเองทั้งหลายนี่ เอิ้นว่า อุปทาน อุปทาน แล้วเฮาสิ ได้ยินได้ฟังธรรมที่เพิ่นแสดงนี่คืออานิสงส์ของการให้ทานในเขตของพระพุทธศาสนา เพิ่นสิแสดงธรรมทานไหลลึกเข้าไปในการยกจิตของบุคคลผู้นั้นให้สูงขึ้นโดยการว่า บ่มีความ หวังผลประโยชน์สิ่งใดจากการให้ทานหนึ่ง แล้วก็สิทานนี่เป็นการ สื่อสัมพันธ์ผูกมิตรที่ดีที่สุดกับหมู่มนุษย์และสัตว์และถึงที่สุดของว่าทานนี่สิเป็นก้าวย่างสู่พระนิพพาน เนี่ยมันบ่ธรรมดาเด้นี่คืออานิสงส์ ในการให้ทานในเขตพุทธศาสนา เฮาสิได้ สติหรือปัญญาเฮาสิได้แนวทางในการที่เฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ฉะนั้นการให้ทานในพุทธศาสนาจึงมีอานิสงส์มากเพราะว่าเพิ่นสิบอกหนทางและแนวทางที่เฮาจะต้องปฏิบัติตนแบบใดการวางกายวางวาจาวางใจแบบใด เพื่อสิถึงที่สุดคือพระนิพพานนี่เอง มันจึงต่างกันตรงนี้ <coughs> ทีนี้คำว่าการให้ทานนำมาถึงการเสียสละความเห็นแก่ตัวของเจ้าของเอง ทุกคนให้เบิ่งเจ้าของให้ดีว่าเฮาทานนะเฮายังยึดว่าเป็นของเจ้าของอยู่บ่ ประเภททานแลกของคือทานเพิ่มทุกข์ ก็นั่นถือว่ายังอยากได้เป็นของเจ้าของและเอาของหน่อยไปแลกของมาก ตามความเป็นจริงแล้วที่เฮามาทานเนี่ยเงิน10 บาท20 บาท100 1,000 ก็ตามหรืออาหารหรืออย่างอื่นๆอีก ในราคาเกินที่เจ้าของขอเด้ ขอให้ผู้ขานะซุมื้อนี้มันเป็นเรื่องฮิตอยู่แล้วเรื่องถูกหวย ถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตต่อมาก็ขอ ให้ลูกให้หลานสอบได้เป็นนั่นเป็นนี่ เป็นเจ้าเป็นนาย แล้วก็ขอให้เจ้าของ ร่ำรวยมีเงินทองมีความสุขปราศจากโรคภัยและมีอำนาจนี่ขออันนั้นคือยังเป็นเจ้าของทานอยู่คือเก่านั่นแหละทานบ่ขาดอันนี้คือบ่เข้าถึงการเสียสละ อันนี้ยังไปหวังผลกับมันอยู่ มันก็เลยบ่ค่อยมีผลมากเพราะว่าเฮาบ่เข้าใจในคำว่าเสียสละ ในการ อัตตาตัวตนของเจ้าของเอง ปล่อยวางนี่เลยบ่เข้าใจคำว่าปล่อยวาง ที่สุดแล้วก็คือว่าเพิ่นให้ทานนี่ถึงที่สุดของการปล่อยวางนั่นแหละ ตอนนี้ให้ทุกคนทำความเข้าใจไหม <coughs> คำว่าอัตตาตัวตนคำว่าความเห็นแก่ตัว มันสิตัดออกได้เพราะว่าการให้ทานนี่เป็นเบื้องต้นซะก่อน ปณิทานอีหยังก็สร้างอย่าไปแลกของเถาะเพราะว่าเฮาสิถูกลัดสั่นหรือตัด เอิ้นว่าเป็นเครื่องทึบปัญญา ทานโดยตัณหา บ่แม่นการสละตัณหา เอาของน้อยไปแลกของหลายยึดมั่นถือมั่นมากขึ้นมากขึ้น บ่มันบ่แม่นแค่ขอให้ลูกเต้าเล่าหลานเจ้าของเอง ได้เป็นเจ้าเป็นนายขอสวรรค์ขอวิมานนั่นขอวิมานนี่ มันเลยเถิดเข้าไปจนว่าเกิดชาติใดคำว่าทุกข์ว่ายากก็อย่าให้มีเด้อดิ นั่น เกิดชาติใดก็คำว่าทุกข์ว่ายากอย่าให้มีเกิดมาก็ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้เป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ นะเนี่ยมันบ่ได้ เข้าใจคำว่า ทานเป็นการเสียสละ จนถึงขั้นปล่อยวางได้ นี่ถ้าเฮาทานในเขตของพุทธศาสนา สำหรับผู้เพิ่นแสดงธรรมโดยกรรมฐานอยู่แล้วนะเขาเจ้าสิแนะนำมาแนวนี้ ที่บ่เป็นเขตของพุทธศาสนา แม้นสิโกนหัวห่มผ้าเดียวกันก็สร้าง เขาสิให้แลกสิ่งนั้นแลกสิ่งนี้อธิษฐานเอาเด้ออันนี้เอาเด้อ เล่านั่นเรียกว่ามูเดียรถีแม้นสิใส่สุดเดียวกันหรือโกนหัวเดียวกันก็ตาม บ่เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเจ้าแห่งผู้รู้ สาวกทั้งหลายผู้เดินตามเพิ่นเพิ่นสิบ่ออกนอกแนวเด้ อันนอกนั้นบ่แม่นเด้ใส่สุดเดียวกันอันเดียวกันซื่อๆพวกนั้นเขาเจ้าอยู่ดีเด้อ นี่แหละมันเป็นอย่างจังมีอานิสงส์มากมีผลมาก สำหรับพระที่ว่ากรรมฐาน เว้าขาดๆไปเลยว่าประเภทที่ นำธรรมคำสอนจริงของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตามแล้วก็เห็นแจ้งเห็นจริงตามเพิ่นนั่นน่ะ สิบ่ออกนอกแนวนอกนั้นออกนอกแนวเป็นแนวทางของ คนหากิน เอาอันนี้ไปเด้ออธิษฐานเอาได้นี่อธิษฐานเอาเนี่ย ให้ขอกับท้าวนั่นท้าวนี่เวสสุวรรณสุวรรณขอกับพระอินทร์พระพรหมไป จังซี่อันนี้คือนอกแนวแล้วบ่เป็นไปตามคำสอนของพุทธเจ้า คำสอนพุทธเจ้าหลักใหญ่ก็มีอยู่แล้วสัตว์โลกเป็นไปตามการกระทำของเจ้าของเอง เจ้าของเองนั่นแหละเฮ็ดอีหยังก็ได้สิ่งนั้นหรือเอิ้นว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตนนี่ต่างหากบ่ได้เกี่ยวกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ใน คำว่าศักดิ์สิทธิ์นั้นแปลว่าสำเร็จผู้ใดเฮ็ดอีหยังสำเร็จแล้วผู้นั้นล่ะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ บ่ได้แปลว่าไปขอได้เด้แปลว่าเฮ็ดเอา แปลว่าเฮ็ดเอา นั่นแหละจังว่า เพิ่นจึงบอกว่าให้เฮาเลือกเขต บุญจากเขต ทานอันใดหรือว่าไปทำบุญบางใดก็สร้างขอให้ได้รับความสงบเย็น เมื่อได้รับความสงบเย็นแล้วก็ขอให้เห็นทาง ผ่านพ้นไปสู่พระนิพพานคือการดับทุกข์บ่กลับมาเกิดอีกพุ่นดิ บ่แม่นได้สิไปหาอันแนวจังซั่นพวกนั้นมันมีแต่เพิ่มทุกข์ ได้ซื้อเอาของสิ่งนั้นสิ่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ ที่เข้าใจว่านะ เป็นทางที่ผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้แม้นที่ใส่สุดเดียวกันโกนหัวคือกันก็ตาม แต่ว่าการปฏิบัติการเสียสละแท้จริงคำว่าพระนี่แปลว่าผู้เสียสละ พระนี่คือผู้สละออกเด้เป็นผู้มีกำลังมากพละนี่แปลว่ากำลัง กำลังมากคือกำลังอย่างกำลังใจที่เพิ่นสละความเห็นแก่ตัวออกได้แล้วนี่ต่างหากล่ะคำว่าพระแท้ๆสละความเห็นแก่ตัวเด้ ทำเพื่อผู้อื่นได้บาดนี้เมื่อเพิ่นรู้ทำเห็นทำตามนั้นแล้วเพิ่นก็นำสิ่งที่รู้ที่เห็นนั่นแหละและเห็นความ ว่างในจิตใจของเจ้าของได้แล้วก็นำวิธีทางการกระทำให้ถึงความว่าง ให้กับทุกๆคนที่มีศรัทธานั่นเอง นั่นจึง เว้าอยู่ตลอดนั่นแหละอันเรื่องว่าถ้าจะศรัทธานะ อย่าไปศรัทธาหนึ่งโดยตัวบุคคลอย่าไปศรัทธาว่าศักดิ์สิทธิ์ โดยการล่ำลือการได้ยินได้ฟังมาการเฮ็ดตามสืบต่อกันมา หรือประเพณีอิหยังก็ตาม ที่มันเกี่ยวกับการบ่ปล่อยวางได้นะ ถ้าจะศรัทธาขอให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเองเด้อ บ่แม่นมาศรัทธาเพราะว่าเพิ่นมีชื่อเสียงบ่แม่นศรัทธาเพราะว่าเขาซาลือว่าเพิ่นขลังเพิ่นเป็นนั่นนี่มีหูทิพตาทิพย์ รู้ว่าระจกละกิจรู้จักอดีตนั่นนี่เดาไปมั่วไปซื่อละพวกนั้นน่ะ ถ้าจะศรัทธาให้คิดถึงเจ้าของ ศรัทธาแนวทางนี้เป็นแนวทางที่เฮ็ดให้กูพ้นทุกข์ได้ เอาแนวทางต่างหากอย่าไปศรัทธาบุคคลอย่าไปศรัทธาคำว่าศักดิ์สิทธิ์บ่มีคำว่าศักดิ์สิทธิ์โดยโลกเขาเข้าใจ ศักดิ์สิทธิ์นี่คือผู้อื่นเสกให้ดลบันดาลให้ บ่มีผู้ใดดลบันดาลหยังให้ไผได้ อย่าออกนอกแนวคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นเจ้าแห่งผู้รู้แล้วศาสนาแปลว่าแนวทางแปลว่าหนทางการดำเนินชีวิตถ้าดำเนินอย่างชีวิตอย่างผู้รู้อย่างถูกต้องก็ต้องตามพุทธศาสนา อันนั้นมันเคลือบแฝงเข้ามาซื่อๆดอกอันพวกอื่นๆที่บ่บอกกันเรื่องให้ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา เพิ่นสิแสดงธรรมเกี่ยวกับกรรมฐาน เพิ่นสิให้ละความเห็นแก่ตัวเริ่มจากสักกายทิฏฐิขึ้นไป เพิ่นให้ฮู้อวิชชาที่มันคลุมในเจ้าของเองแล้วเพิ่นก็บอกวิธีแนวทางเพื่อให้ถึงการละ ความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง <coughs> และถ้าว่าก้าวแรก ของทุกๆคน ก็คือทาน ทานนี่แหละ เป็นก้าวแรกที่จะถึงพระนิพพานได้บ่แม่นของน้อยดอก ถ้าเฮาทานถูกหม่องถูกสถานที่นะ มันก็ได้ยินได้ฟังแนวทางนี่เองแนวทางที่พวกเฮาสิเอาไปปฏิบัติตนเองนี่เด้ พระบ่ได้เอาบุญให้ไผได้พระบ่ได้เอาศีลให้ไผได้พระบ่ได้ทำให้ผู้ใดสำเร็จสมปรารถนาได้บุคคลผู้นั้นต้องเฮ็ดเอาเอง แล้วให้เข้าใจโลดอันนี้ คำว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมการกระทำของคนเองของเจ้าของเองล่ะ สิเป็นผล นี่การกระทำเป็นเหตุอยู่ตอนนี้ สิ้นสุดการกระทำก็เป็นผลก็คือเจ้าของเขาเฮ็ดเอาเองได้จังใด คือพวกเฮาบ่ไปรับจ้างมันสิได้เงินมาบ่ไปนั่งขออยู่หั่นสิได้บ่ บ่ภาวนามันสิเห็นใจบ่เนี่ย นั่นแหละจังว่า ทุกๆคน ถ้าจะศรัทธาสถานที่ใดก็ตามให้เบิ่งแนวทาง ว่าสิเฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ได้บ่โดยตัวเองนั่นปฏิบัติได้ตามได้เด้ จึงบอกให้ลบทิ่มคำว่าศักดิ์สิทธิ์ไอ้คำว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลอันนั้นอันนี้ได้นี่เฮาเว้ามาตลอดเลยพระอินทร์พระพรหมมันสิไปมีอีหยังมาดลบันดาลไผได้ ยิ่งประเภทหางูหานกจังซี่หังแล้วซาดเลย ให้เชื่อมั่นในตัวเองโดยการอาศัยธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้าเฮา บ่ฮู้จักว่าสิเชื่อแบบใดหนังสือก็มีอ่านเบิ่งในพระไตรปิฎกล่ะบ่นอกแนวถ้าในพระไตรปิฎกแล้วสิฉบับแบบใดก็สร้าง บ่นอกแนวก็แล้วกันมีแต่สอนให้ทุกคนเดินทางเข้าสู่ความสงบสันติและที่สุดคือการปล่อยวางทั้งนั้นแหละฉบับใดก็ถูกเบิดนั่นแหละ <coughs> แล้วถ้าว่าบ่เชื่อไผถ้าบ่เชื่อไผก็อ่านในหนังสือ ถ้าบ่อ่านในหนังสือพอได้มีแนวทางแล้วก็พิสูจน์ด้วยตัวเองนะ และจังว่าทุกคนพยายามที่สิเข้าสู่ เดี๋ยวนี้มันนอกแนวหลายโพดเลยอยากแนะ ให้แต่ละคนแต่ละคนน่ะมองใดที่เพิ่นสอนกรรมฐานไปมองหันแหละเพิ่นบ่ให้บูชาอิหยังสิไปไร้สาระงมงายดอกแต่คำว่าบูชาเนี่ยมันก็บ่ได้แปลว่าต้องเอาดอกไม้ขึ้นหิ้งเด้ บูชาเนี่ยแปลว่ายินดีกระทำตามด้วยความเคารพเด้ คือคนบูชาความร่ำรวยนั่นแหละเลยยินดีกระทำตาม ด้วยความเคารพบูชาผี ก็หาดอกไม้มาให้ผี หาน้ำดงน้ำแดงหาอันนั้นอันนี้มาให้ผี เนี่ยเรียกว่า ยินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถืออันนั้นเพื่อหยัง เพื่อความร่ำรวยของเจ้าของบูชาผีจากว่าพวกกัน บูชาพญานาคจังซี่ก็หาสิ่งเหล่านั้นแหละไปปรุงแต่งให้เขา โดยตัวเองเข้าใจว่าเขาสิดลบันดาลนั่นนี่ให้ เฮาว่างูงูเด้ ภาษาบาลีว่านาค ที่จริงแหละคืองูนี่แหละงูภาษาเฮาบ้านเฮานี่แหละ บ่ได้มีของวิเศษวิโสมาแต่ทางใดดอก บ่ได้มี <coughs> จังว่าคำว่าบูชาให้เข้าใจถ้าเฮาบูชาเคารพนับถือพระพุทธเจ้าเฮาก็ให้ทำตามมรรคมีองค์8มั่งมีทานมั่งมีศีลมีภาวนาเนกขัมมะก็ว่าไป เอาตัวนี้ต่างหากมันเป็นหนทางที่พวกเฮาเดินได้กระทำตามได้ บูชาจึงแปลว่ายินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถือเด้อถ้าผู้ใดถือผีก็ยินดีทำตามผีผู้ใดถือนาคก็ยินดีทำตามนาค นะ แต่ว่าความผลมันต่างกัน ผลมันติดต่างกันตรงนั้น แต่อันนี้เฮาเฮ็ดเพื่อให้ตัวของหลุดพ้น อันนั้นเฮ็ดเพื่อว่าให้เจ้าของผูกมัดแน่นกว่าเก่าอีก เป็นไปตามเหตุที่เจ้าของเฮ็ดนะเป็นไปตามเหตุที่เจ้าของเฮ็ด นะแต่ว่าถ้าศรัทธานะมองสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่เพิ่นสอนเกี่ยวกับ บ่ให้มาบูชาแนวหมู่นี้ แนวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนวนั้นแนวนี้ได้มันมีหลายหม่องอยู่เด้ วัดป่าบ้านตาด หลวงตาบัวตะกี้ต่อมากะหลวงพ่อสุธรรมอยู่เดี๋ยวนี้กับวัดป่าบ้านตาดก็มีวัดป่านาคำน้อยจังซี่ หลวงพ่ออินทวายจังซี่หลวงพ่อโสภาสุมาโนอีกองค์หนึ่ง นี่ยังละผู้ละเขาเขียวเขาเขียวโคราช หรือว่าหลวงพ่อพระอาจารย์คมอภิวโรจังซี่ก็ไปที่วัดป่าจันดีนุสรณ์ก็แม่น ทางอุบลเฮาก็มีหลวงตาสินทรัพย์พระสินคิดนี่ก็มี ไปหม่องจังซี่เขาบ่ได้สอนให้งมงายไร้สาระให้เชื่อผู้อื่นโดยปราศจาก เหตุและผลอันเป็นปัจจัยแห่งการพ้นทุกข์เด้ มันก็มีบางใดอีกแน่แหละ หลวงพ่อปราโมทปราโมทโชนี่ก็องค์หนึ่ง นะถ้าจะเข้าหาพระ แต่ว่าให้ศรัทธาแนวทางเลยบ่ได้ไปให้ศรัทธาบุคคล ถ้าบุคคลผู้ใดศรัทธาโดยบุคคลถ้าบุคคลผู้นั้นเด ถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายทั้งที่จริงและไม่จริงก็สร้างเจ้าของสิล่มทันทีเลยเพราะว่าไปฝากความหวังไว้กับผู้อื่น ไปฝากความหวังไว้ กับพระองค์นั่นกับสถานที่นั่น เจ้าของล่มเพราะว่ายังบ่ได้มั่นคงในแนวทางการปฏิบัติของเจ้าของเอง นั่นแหละให้ศรัทธาให้เชื่อให้ยินดีให้กระทำตามแนวทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของตน นี่ต่างหาก ถ้าเฮาเฮ็ดไปตามทางมรรคมีองค์8แล้วนี่นะ เฮ็ดไปตามทางนี้แล้วผู้นั้นสิถือว่าจังใดก็สร้างสิถือตีถือขาอยู่ทางใดก็ตามมันบ่ได้หวั่นไหวเด้เฮาศรัทธา พุทธศาสนาแท้ๆเด้บัดนี้ พุทธะคือผู้รู้ ศาสนาคือแนวทางของผู้รู้อ๋อนี่มันเดินทางนี้ อันนั้นเป็นเรื่องของบุคคล ต่างหาก เหลือคำว่าหลายๆคนที่ว่า ถ้าภิกษุสงฆ์ทั้งนั้นทั้งนี้ถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายบอกว่าทำลายศาสนาทำลายศาสนามันบ่แม่นทำลายศาสนาศาสนาเป็นทางเดินอันบริสุทธิ์อยู่แล้ว ให้ถึงความบริสุทธิ์อยู่แล้วอันนั้นมันบุคคลซื่อๆมันเป็นการทำลายบุคคลศาสนาทำลายบ่ได้หรอก นี่ความจริงก็คือความจริงอยู่แล้วแต่ว่าผู้ใดสิเดินเข้าสู่ความจริงได้ นี่แหละจังว่าถ้าจะศรัทธาให้ทำลาย ให้ศรัทธาพุทธศาสนาโดยแท้จริงคือแนวทางการปฏิบัติของเจ้าของเองเพื่อความพ้นทุกข์ของเจ้าของเองเพื่อความรู้แจ้งเพื่อความเห็นจริงเพื่อความตื่นเพื่อความเบิกบานของเจ้าของเองปลุกสติขึ้นมาเราแสวงหาเอาอย่าไปงมงายกับสิ่งเหล่านั้นเหล่าใด เราลึกลับเราว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอันนี้สิดลบันดาลอันนั้นอันนี้ให้จังซี่ วัตถุสิ่งของ ต่างๆนานานั่นแหละ ให้เบิ่งดีๆ พวกเฮาสิบ่เสียเวลามันได้เกิดมาพบพ้อแล้ว ให้เลือกเอาเพิ่นให้เลือกอยู่เด้พระพุทธเจ้าให้เลือกอยู่ดิ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่สอนเด้อันนี้เพิ่นก็ให้เลือกหน้าดีแบบใดหน้าดอนแบบใด ก็นี่แหละก็อธิบายไปจังซี่แหละ <coughs> บุคคลผู้นั้นบ่ได้เอาหยังให้แม้นพระอรหันต์องค์นั้นองค์นั้นก็บ่ได้เสกความร่ำรวยให้พวกเจ้าได้ บ่ได้เอาศีลให้พวกเจ้าได้บ่ได้เอาบุญให้พวกเจ้าได้บ่ได้เอาความบริสุทธิ์ให้พวกเจ้าได้พวกเจ้าต้องทำเองทั้งเบิดเลยนี่ล้วนๆเลย ก็เริ่มต้นจากการให้ทานนั่นแหละแต่เฮาให้ทานแลกของเฮาก็ทุกข์กับของที่แลก นะยึดสิ่งใดก็ติดสิ่งนั้นก็เกิดกับสิ่งนั้นก็ทุกข์กับสิ่งนั้นนั่นเอง แต่เฮาให้ทานโดยการเสียสละความเห็นแก่ตัวออกได้นั่นแหละสิเป็นปัจจัยให้เฮาเข้าถึงพระนิพพานได้แท้จริง เอาพอ